สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน
สวัสดีค่ะ <chuckles>
มื้อนี้ น้องสาวน้องปิ๊กเพิ่นก็สิมาถามแม่นี่อีกละจ้าว่า ที่ไปที่มาจั่งใดที่แม่นี่ว่าได้ผัวได้สามีชาวต่างชาตินะจ้า
ไปพ้อกันจั่งใดซั้นเดะอยากรู้
จะ สงสัยสงสัยจั่งใดวะ
แม่นค่ะอยากรู้ว่าไปพ้อกันจั่งใดเพราะว่าสมัยแต่กี้น่ะมันบ่มีโทรศัพท์บ่มีเครื่องสื่อสารแบบทันสมัยคือสมัยซุมื้อนี้
อืม อืม
พี่ไปเฮ็ดจั่งใดไปเจอกันจั่งใดกับสามีจนได้อยู่กินจนเท่าปัจจุบันนี้ก็คือมันก็20กว่าปีสิ30ปีแล้วเนาะนั่นเนาะ
จ้าจ้าจ้าแม่นแม่นจ้า
จ้ะ
อันคือที่ไปที่มาของแม่นี่น่ะเนาะสมัยแต่กี้เนาะแม่นี่ก็อยู่กรุงเทพเนาะอยู่กรุงเทพว่าที่นี่มันก็หากิน ลำบากหลายแม่นี่ก็เลยมีหมู่อันที่อยู่สมุยน่ะจ้า เขาว่าอันไปหาทำมาหากินทางสมุยบ่แม่นี่ก็อยากไปแหล้วเนาะเพราะว่าแม่นี่ก็ตั้งใจว่าคันไปทางสมุยเฮาอาจสิชีวิตเฮาอาจสิดีขึ้นนะ
อืม จ้ะ
ก็เลยตัดสินใจไปทางสมุย พอไปทางสมุยแล้วมันก็แม่นอีหลีได้ล่ะการทำมาหากินจากที่แหล่งท่องเที่ยวกับกรุงเทพมันก็คนละอย่างเลยล่ะ
จ้ะ
บัดนี้เราก็ไปพ้อส่วนมากมีแต่ฝรั่งมาเที่ยวเนาะสมัยแต่กี้ฝรั่งมาเที่ยวก็
โอ้ยถ้าว่าสมัยแต่กี้ถ้าว่าเกาะสมุยนี่มันคักแท้ๆเดะเนาะพี่เนาะ
อืม แม่นแม่น
มันคักอีหลีเดะคนที่สิแบบว่า
แม่นจ้ะ
คือจั่งคนเราเนี่ยภาคอีสานหรือภาคซุภาคอิหยังก็ตามแต่เนาะนอกจากว่าภาคใต้แล้วเนาะก็คือสิบ่มีโอกาสที่ว่าสิบ่ค่อยได้ไปเพราะว่าหนึ่งมันค่าใช้จ่ายสูง
อืม แม่นแม่น จ้ะ ใช่ๆสมัยแต่กี้
มันก็สิบ่แม่นมันก็สิบ่มีไผค่อยได้ไปก็ได้ยินแต่ว่าเกาะสมุยเกาะสมุยมันเป็นจั่งใดน้อ
อืม จ้ะจ้ะ
คือว่าฝรั่งหลายไปเที่ยวหลายจั่งซี้นะคนไทยถ้าเกิดว่าเรามีเงินอีหลีเราก็จั่งสามารถได้ไปเที่ยวได้โอ้มันเป็นจั่งซี้นี่เองเนาะซั้นเนาะ
อืม จ้ะจ้ะ บัดนี้สมัยพวกพี่ไปแต่กี้เนาะอันฝรั่งเขาก็บ่ค่อยมาเที่ยวหลายคือยุคนี้สมัยนี้ดอก
อืม จ้าๆ
อันเวลาเราเจอฝรั่งนี่เวลาเขาคุยกับเรานี่เขาก็คุยเป็นทางการเลยเดะว่า
อืม
เธออยู่จั่งใดกินจั่งใดเธอเป็นหยังถึงได้มาอยู่สมุยจั่งซั้นจั่งซี้เราก็เล่าชีวิตเราให้เขาฟัง
จ้า
บัดทีนี้ฝรั่งสมัยพี่ไปแต่กี้เนาะ อันเขาบ่ค่อยเรื่องมากคือฝรั่งสมัยนี้ฝรั่งสมัยนี้นี่มันหลากหลายเนาะ
อืม จ้าๆ
มันหลากหลาย สมัยพวกพี่ไปแต่กี้มันคบกันง่ายบัดทีนี้พอเขาศึกษาเราแล้วเขาคบกับเราแล้วเขาศึกษากับเราแล้วคันว่าเขาถูกใจเราเขาเอาเราไปเที่ยวเลยเดะ
อืม
แต่ไผสิเจอคือพี่อันนั้นพี่ก็บ่รู้เพราะฝรั่งมันก็มีหลากหลายคือกันเนาะ
จ้าๆมันก็คือกันกับ
คือกันกับคนไทย
คนไทยนี่ล่ะเนาะ
แม่น
แม่นโอ
พอเขาคุย้ถูกใจเราแล้วเขาก็เอาเราไปเที่ยว3 เดือนก่อน3 เดือนก่อนพอไปอยู่กับเขาแล้วเขาก็สิศึกษาเราเราก็ศึกษาประเพณีของเขาคันว่ามันสิพัดกันมันสิไปกันได้แป๊บเดียวมันก็รู้เลยเดะ
จ้าๆ อืม อืม จ้าๆเราสิรู้อยู่ในเราแล้วก็กับเพิ่นเองเออว่าเป็นจั่งใด
เออ ในจิตสำนึก ในอิหยังก็ความรู้สึกในความรู้สึก
อืมๆ
แม่นบัดนี้ พี่ก็โชคดีที่ว่าพอไปแล้วหนึ่งเฮาเข้ากันได้เฮาปรับตัวเร็วเขาก็ปรับตัวเข้าหาเฮาเฮาก็เรียนรู้เร็วพี่น้องเขาก็รับเฮานี่ก็กลับมาอีกพอกลับมาอีกก็ได้ไปแต่งงานอยู่ฮอดซุมื้อนี้จ้ะอยู่ฮอดซุมื้อนี้บัดนี้แต่พี่เนี่ย
จ้ะ จ้ะ อื ม
พี่โชคดีอย่างหนึ่งว่าถึงพี่บ่ได้สามีที่ร่ำรวยเหมือนคนอื่นเขาได้เหมือนคนอื่นเขาเจอเนาะแต่พี่ก็โชคดีที่ว่าได้สามีดี
จ้ะ จ้ะจ้ะ จ้ะ
สามีดีรับผิดชอบเฮาทุกอย่างบ่ให้เฮาเฮ็ดอิหยัง
อืม
เออเพราะว่าเขาถือว่าเงินเดือนเขาเขาก็เลี้ยงเฮาได้เพราะฝรั่งเขาบ่ได้มองแต่ว่าฉันแต่งงานกับเธอมาแล้วฉันต้องดูแลทั้งครอบครัวเขาบ่ได้คิดจั่งซั้นฉันดูแลผู้เดียวเนี่ยฉันดูแลให้เธออยู่สุขสบายได้
จ้ะจ้ะ อืม อืม จ้ะสามารถดูแลได้เป็นอย่างดีกินดีอยู่ดี
จ้าจ้า จ้าแต่ว่า
จ้ะ
เฮารู้อยู่แก่ใจว่าเขาเลี้ยงเฮาผู้เดียวเฮาก็สุขสบายผู้เดียวมันก็บ่ได้เฮาก็นึกถึงพ่อแม่พี่น้องลูกเฮาที่อยู่ทางเมืองไทยแม่นบ่ล่ะ
จ้ะ แม่น จ้ะ แม่นอยู่คนไทยเราส่วนมากก็สิจั่งซี้ล่ะเอาพี่เอาน้องเนาะแม่น
อัน แม่น แม่นเอาพี่เอาน้องพี่ก็เลยขอเขาเฮ็ดงานขอเขาเฮ็ดงานที่แรกเขาก็บ่อยากให้เฮาเฮ็ดดอกแต่เฮาคุยอันเห็นอันผลอิหยังก็เหตุผลให้เขาฟัง
อืม จ้ะ
ว่าที่เฮาอยากเฮ็ดงานเฮาต้องการเอาเงินมาให้ทางบ้านแบบใดแบบใด
ๆอืม
เขาธรรมดาเขาก็ให้เฮาอยู่แล้วแต่เขาให้เฮาแบบบ่พอค่าใช้จ่ายนะล่ะ
จ้ะๆเราก็เลยอยากหาเพิ่ม
แต่เฮาต้องการเงินเพิ่ม แม่อยากหาเพิ่ม
มันก็เลยจำเป็นต้องไปหางานทำนอกบ้านจั่งซั้น
จ้าจ้าจ้าไปหานอกบ้านเพิ่มแต่เงิ
อืม
นที่เฮาหามาเพิ่มเขาก็ส่งให้เฮาหมดเดะเขาสิบ่ยุ่งเงินของเฮาแต่
อืม เพราะว่าเราถือว่าเราเป็นคนหาเนาะจ้ะ
หา บัดทีนี้คันบ่พอเขาก็เอาเงินเขามาตืมให้เฮาเดะ
อืม อื
เออนี่เลสามีพี่เขาสิดีตรงนี้แหละเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยว่าโอ๊ยนี่เนาะการที่เฮาได้มาอยู่กับชาวต่างชาติหรือมาอยู่อั่นกับเพิ่นนี่
ม จ้ะ ก็ถือว่าเราโชคดี
โชคดีแม่นกันว่าโชคดีของเฮาเฮาบ่ได้ว่าโชคดีได้ผัวรวยได้ผัวนักธุรกิจโชคดีของเฮาคือว่าหนึ่งอันสามีเฮานี่รับผิดชอบชีวิตเฮาดีดูแลเฮาดีอยู่เมืองเขาแม่นบ่บัดนี้พอเฮาเว้าเรื่องประสบการณ์ทางบ้านเฮาให้ฟังเขาก็เข้าใจ
อืม จ้ะๆ จ้ะๆ จ้ะ
พอเข้าใจปึ๊บเขาเฮ็ดได้ตามที่เฮาต้องการนี่ล่ะคือพี่ว่าพี่โชคดีแล้วนั่นน่ะความโชคดีของพี่ก็คือจั่งซี้แต่นี่ฝรั่งก่อนเฮาสิไปอยู่กับเขาหรือว่าเขาสิอยู่กับเฮามันก็ต้องเรียนรู้กันหลายๆอย่างนั่นล่ะ
อืม จ้ะ อื ม จ้ะๆๆมันก็บ่ว่าคนไทยบ่ว่าประเทศใดล่ะเนาะมันก็ต้องแบบนี้เบิดนั่นล่ะเนาะ
แม่น จ้าจ้าจ้า
จ้ะ
จ้านี่ล่ะอันน้องสาวเพิ่นอยากรู้ว่าเออเป็นจั่งใดมาจั่งใดถึงได้สามีไปอยู่ต่างชาติเพิ่นก็สิค่อยๆถามไปจั่งซี้ล่ะจ้ะเฮาก็ค่อยๆเล่าสู่กันฟังเนาะจ้ะน่ะแม่นีก็
แม่น อือ
ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้ะ อันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube บ้านเสาวนีชุนเกเอสบ้านเสาวนีกดติดตามให้แม่นีแหน่เด้อจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะบ๊ายบาย